ผมหลงใหลใน fashion และผมมีความศรัทธาและความเชื่อ ผมจึงเอาสองอย่างนี้มาผนวกกัน จึงกลายเป็นคอลเลกชัน OHM X Keng Tachaya พญานาคเป็น เทพที่เก่งผูกพันแล้วก็ขอพร ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสำเร็จมากๆ แล้วก็สม่ำเสมอที่เราออกแบบบูชาครั้งนี้เนี่ย special แล้วก็พิเศษแตกต่างจากที่เคยมีมา มีความรู้สึกถึงกลิ่นอายของความเชื่อ แต่ก็ยังมีความเป็น fashion อยู่ใน bead นี้เนี่ยเก่งต้องบอกก่อนว่าเก่งมีโอกาสได้ไปกราบไหว้พญานาคที่แก่งกระเบาที่มุกดาหารนะครับ แล้วก็ขอพรนึกถึงท่านก็ประสบความสำเร็จเสมอๆ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นไฮไลท์ของพญานาค มีเหลาด้วยและคายออกมาเป็นพญานาค สัญลักษณ์ก็คือเป็นการเกิดใหม่ ใครนะครับที่รู้สึกว่า ช่วงนี้ทำอะไรติดๆขัดๆ อยากจะให้ทุกอย่างมันลื่นไหลนะครับ หรืออยากจะมีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตได้ทั้งในแง่ของกำลังใจพลังใจที่สำคัญ fashion ไม่ซ้ำใครแน่นอน บีดแก้วนี้มาจากเกล็ดของพญานาคนะครับ แต่ตระกูลที่เก่งนับถือก็คือตระกูลสีขาว ก็เลยให้เป็นเม็ดบีดที่เป็นเกล็ดสีขาว อีกหนึ่งเรื่องนะ สีขาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการถือศีล และการ ไม่ทานเนื้อสัตว์นะ ซึ่งตัวเก่งเนี่ยเก่งเป็นคนที่ทานมังสวิรัติอยู่แล้ว จึงเป็นการเชื่อมโยงกับการที่ออกแบบของสีของเม็ดบีด สีนี้นะครับให้เป็นสีขาว ที่สำคัญนะครับพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความรักมีความเป็น erotic อยู่ข้างในใครนะครับได้มีโอกาสหยิบยกคอลเลกชันนี้ไป สมหวังเรื่องความรักแน่นอน และนี่คือคอลเลกชัน OHM X KengTachaya นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเอา fashion และก็ความเชื่อมารวมกันนะครับ ก็อย่าลืมหยิบเลือกคอลเลกชันนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดปังแน่นอนครับ ยักษ์สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย พระพิฆเนศสัญลักษณ์แห่งความประสบความสำเร็จ พญานาคราชสัญลักษณ์แห่งความรัก และนี่คือคอลเลกชัน OHM X KengTachaya